ทำอะไรคะ น้องเบิร์ดทำอะไรอ่ะ
อ่ะกำลังเอ่อ
ไม่แล้วจะไปไปทับไอ้ตรงนั้นมันทำไมอ่ะ
เปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ
ไม่จะถอดชุดนี้เหรอหรือยังไง
ไม่ถอดค่ะ
เอาใส่ทับไปเลย
ไม่ใส่ค่ะ
อ๋อ เป็นเหมือนสุ่ม
ค่ะ
อ๋อ ก็นึกว่าจะ
มีความ create ค่ะ แล้วก็แบบเออ
อ๋อโอเค
แบบใหม่เปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ สวัสดีค่ะน้องเบิร์ด
สวัสดีค่ะ
น้องเบิร์ดแนะนำตัวสิคะ อุ้ยเปลี่ยนโหมดไวมาก
อ่า
น้องเบิร์ดแนะนำตัวค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อเบิร์ดนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นอ่าสรุปอยู่ที่โกลเด้นโดมค่ะ
น้องเบิร์ดโกลเด้นโดมนะคะ
ค่ะสวัสดี
อ่า น้องเบิร์ดอยู่โดมมานานหรือยังคะ
อ่า ประมาณสองปีค่ะ
อ๋อสองปีตั้งแต่เปิดตอนหลังจากโควิดเลย
ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้ทำงานอะไรมาคะ
อ่า ก็เป็นโชว์คาบาเร่นะคะ แล้วก็ตอนโควิดก็เป็น telesales ค่ะ
อ๋อ เคยโชว์คาบาเร่ที่ไหนมาบ้าง
อ่า ที่บาซ่าเพลย์เฮาส์รามร้อยค่ะ
โอ้โห เรียกได้ว่าประสบการณ์แบบว่าแน่น ๆ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ปัจจุบันก็อยู่ที่โดมนี่แหละ
อ่าแล้ว เอ่อปัจจุบันอยู่ที่โดมแล้วอยู่ที่โดมคือ อ่าได้รับบทอะไรบ้างเจ้าคะ
อ่า ตอนแรกที่มาเป็นอ่านักแสดงชายค่ะ แล้วก็
เออ
อ่าผันตัว
อ๋อเป็นนักแสดงชายมาก่อน
ใช่ค่ะ
เอาแล้วจะพัดจับผูยังไงมาแต่งหญิง เออ
ก็อ่า วันนั้นมีปลาไหลเผือกมาเข้าฝันค่ะว่าเออเป็นตลกดีกว่า
เออว่าเธอต้องเป็นแต่งเป็นผู้หญิงแล้วนะ
อ่าฮะ ไม่ค่ะ ตอนแรก audition ไว้สองอย่างออดิชั่นอ่า
เออ
ผู้ชายแล้วก็ audition ตลกไว้
เออ
ค่ะ แล้วพอมีโอกาสก็เลยได้มาเป็นตลก
เออ comedy ด้วย
ใช่ค่ะ
เออ ก็คือแสแสดงอ่าเป็นตัว comedy ด้วย ใช่ไหมคะแล้วก็
ใช่ค่ะเป็นสวยครบขันค่ะ
เออก็คือเป็น standby นกเล็ก
ใช่ค่ะ
เวลาที่นกเล็กเขาแบบว่าไม่มาหยุด
อ่าเวลาแม่หยุด
เออตอนที่คุณพี่มาใหม่ๆ คุณพี่เห็นหนูไปโผล่อยู่ในออฟฟิศด้วยช่วงหนึ่ง
อ๋อใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็
ก็คือเข้าไปช่วยในออฟฟิศก่อนช่วงหนึ่ง
ใช่ค่ะ ไปช่วยงานในออฟฟิศ
อ๋อ ตอนกลางวัน
ใช่
แล้วนอกจากงานงานโชว์แล้วน้องเบิร์ดมีงานอื่นอีกไหมคะ
ปัจจุบันยังไม่มีค่ะ แต่ว่าอนาคตก็หาอยู่
อ๋อ หาอยู่ อ๋อไหนให้คุณพี่ดูชุดสิคะ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว
นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะเอาหมุนสิคะ
เห็นค่ะ เห็นไหมคะ
โอ้ยสะพรึงมากเลยค่ะ
สะพรึงค่ะเหรอ
อันนี้เพลงอะไรคะ
อันนี้ฮาฟาค่ะฮาฟา
เอา How Far อ๋อนึกว่าไอ้นี่นึกว่าอินเดีย
ฟา
อ๋อ How Far โอเค
ใช่ค่ะเป็นเพลงตัวเองค่ะฮาฟา
เออ อ๋อ How Far มันเป็นของตัวเองเพลงหลักก็คือ How Far
ค่ะ
ตากีลา How Far
อ่าค่ะ
ตากีลา How Far
ใช่ค่ะ
ลองให้จบสิคะ
ไม่ร้องค่ะ
<laughs>
เขินค่ะ
โอเคนะคะ เออนาทีครึ่ง
ใช่ค่ะเวลาน้อยค่ะ ต้องจับตาดูให้ดี เพราะว่าถ้าไม่ดูก็คือไม่มีแล้ว
คุณเวลาฉันออกมาคุณต้องจับตาดูฉันให้ดี
อ่า
ไม่งั้นคุณจะลืมฉันได้นะ
ใช่ค่ะ ต้องติดตาค่ะติดตา
โอเคนะคะ ขอบคุณมากนะคะ น้องเบิร์ดค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะหมุนตัวหนึ่งรอบค่ะลื่นค่อยลงขึ้นค่อยลงอย่างนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี
ไฮดรอลิกอุ้ยอันนี้คือสภาพจริงเหรอ จริงเมื่อกี้ไม่ใช่ใช่ไหม
อันนี้คือสภาพจริงค่ะเรา
เอาเมื่อกี้ใครอะฮาวฟา
อ่า เป็นแฟนพี่มุมูตา
แฝดผู้พี่
คู่พี่ค่ะ
มุนินมุตา
ใช่ค่ะ
Oh my goodness
ค่ะแล้วก็จะ เป็น
I think you have long hair
yeah
but
but now now
but now you are a boy
อ่า a boy
อ๋อ ซึ่งหมายความหมายถึงว่าเมื่อก่อนเป็นนักแสดงชายมาก่อน
ใช่
แล้วก็ผันตัวเอง
ใช่
ฉันอยากจะไว้ผมยาวแล้วแต่ไว้ไม่ได้
อ่ะไม่อยากไว้อ่า
จริงๆแล้วในความเป็นจริงก็คือฉันเป็นโปก
เป็นโปก
ชอบหัวโปกสาว
อ่า ใช่ แต่งหญิงหลอกหลอกเฉยๆเนียนๆอ่าเป็น
แต่งหญิงหลอกแขก เออเป็นการทำงานเหมือนคนจีนไง แต่งหญิงหลอกแขก
อ่า
แล้วก็มีลูกเมียเอ้ยไม่ใช่สิ
อ่า อ่า ใช่
มีเมียเออ
อ่า มีเมีย
ตามนั้น
ตามนี้เลย
โอเคนะคะ
ใช่ค่ะ
น้องเบิร์ดโกลเด้นโดม
คาบาเรต์โชว์ค่ะ